เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาจ้างคนดังมาเล่นกับเรานะครับในงบ 1,000 นะฮะและตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับแน่นอนว่าใครจะไปเล่นกับเราล่ะตั้งเที่ยงคืนแล้วใช่เปล่าก็แน่นอนว่าคนนี้เขาค่อนข้างจะกวนตีนนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าในราคา 1,100 เนี่ยเขาจะมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Ricmanshop ผู้ให้บริการออนไลน์ 24 ชั่วโมง จุดเด่นของร้านคือเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ Ricmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้านะครับ โดยมีผู้ติดตามหลักแสน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR ตรงนี้ได้เลย และถ้าเป็นเกม Free Fire ก็สามารถเติมผ่านเว็บได้ แถมได้ราคาพิเศษกว่าปกติด้วย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook Ricmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG Ricmanshop และที่สำคัญยังพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เขาก็ออนเกมอยู่นะฮะเดี๋ยวพี่ลองชวนเขาไปดูอ่ะไม่มาหยิ่งซะด้วยแฮะรอบที่3นะครับชวนไปเนี่ย เอ้าชวนไปไม่มา
สวัสดีครับไอ้แก
โอ้โห
ก็ได้ข่าวว่า
<laughs>
ลงแรงไม่ไหวเลยอยากให้แป๋มวัดดวงไปแบกอันนี้คือจ้างพี่มาเล่นแรงด้วยตั้ง 1,000 บาทนะครับพี่ก็เลยต้องมา
ก็แบบว่าพอดีเหงาอ่ะเที่ยงคืนเนาะก็อยากจ้างคนบางคนมาดันแรงด้วยก็อันนี้คือแบบ 1,000 เนี่ยได้อะไรบ้างอ่ะ
ถ้าจ้างพี่ไปเล่นแรงด้วย 1,000 บาทพี่ก็จะพาลงแรง10 เกมได้ที่1 10 เกมแรงบวก็
เย ดเย
อีก10,000 แต้ม
็ด <laughs> ราชาภาคอีสานเนี่ยเรื่องว่าเราเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเจอกันในเกมเลยนะครับ
อะไรครับคุณอยากจะแนะนำอะไรก็พูดมาได้เลยนะครับผม
คือแบบว่าเกมนี้ห้ามให้ผมตายนะครับถึงผมจะตายคุณก็ต้องซุบผมไม่ได้แค่นั้นแหละ
ได้เลยครับ
ได้เลย
ถึงคุณจะตายอะไรอ่ะแต่ยังไงผมก็จะพาแต้มบวก 100%
เอ้
มากับแป๋มวัดดวง
ย ดีว่ะธุรกิจอย่างนี้ดีว่ะผมเชื่อคุณว่าคุณต้องเก่งแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นกับคุณมานานแล้ว
ก็ไปดูคลิปช่องแป๋มวัดดวงได้ก็จะรู้ฝีมือ
มันต้องอย่างนี้ดิเฮ้ย
ไอ้แก่เสือก
เฮ้ยไอ้นี่
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงคนที่แบบกระโดดร่มตามเรามาครับ
อ๋อ ไอ้พวกนั้นใช่ไหม
มี อย่าประมาทศัตรู
โอ้โหแม่ง
มันลงบ้านทางนู้น
บนฟ้า บนฟ้าตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เจ อ สวยสวยครับพี่สวยครับพี่โจสุดยอดเลยครับ
โอ้ย ธรรมดาอุ้ยนกตกนกตก
เก่งมากครับพี่เก่งมากครับ
ตายสอง เฮ้ยเชี่ย
สุดยอดเลยครับพี่โจครับ
โอ้ธรรมดาอยู่แล้วไอ้พวกนี้ไม่เอานก
มีครับพี่โจมีครับพี่โจโอ้
โอ้โหตายสามเรียบร้อย
โห โหดมากครับเก่งมากครับพี่โจครับโหดมากครับ
ธรรมดาอุ้ยคุ้มกับเงินที่จ้างมานี่บ่า <laughs> เฮ้ยเก็บไป3คิวคิดเอาพี่ตึงขนาดไหนโอ้ย
เก่งมากครับเก่งมากครับพี่โจโนหนึ่งครับ
กะ เอ้ยธรรมดาอยู่แล้วกากาเลยนะเนี่ย
เอ้ยมีข้างใน มีครับพี่โจครับมันลงมาอีกครับ
เอาอยู่ไหนวะ
ลงมาอีกข้างหน้าเลยครับ 30 ครับ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเกือบตาย ปังอุ้ยโดนหัวเต็ม
โอ้ยผมยิง สุดยอดครับพี่โจ้ต้องหนึ่งครับ
โอ้ ก็คมเกินไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยฟรีไฟประมาณ10 ปีคิดเอาเฮ้ยใครอะมันยิงโอ้โห
มีตัวยิงผมพี่โจ้ครับมีตัวดาวครับอยู่ผมดาวหนึ่งครับ
เฮ้ย โอ้โหแม่งตึงเกินแปมวัดดวงเนี่ยแบบ
ทีเอสมีตัวหนึ่งครับพี่ครับทีเอสมีตัวหนึ่งพี่โจ้ครับ
สุดๆ ใครยิงผมวะ
ทีเอสทีเอสทีเอส
โอ้ย เอ้ยเอาแม่งเอาโหแม่งยิงคนแรงสอดไอวอด้วยเอ้ยตายมาซุบกันหน่อยมาซุบกันหน่อย
แตกหนึ่ง กี่ตัวพี่โจ้ครับ กี่ตัวกี่ตัว
เฮ้ยต้องมาซุบนะอย่าให้ตายตัวเดียว
กี่ตัวครับ ได้ไปชุบไปชุบไปชุบ
มันขึ้นมาแล้วมันเดินมาแล้วเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินผ่านมันไม่ซ้ำมันอยู่ทางแดงตอนนี้มันกำลังวิ่งไปหา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป มันซ้ำไหมมันซ้ำไหมพี่โจ้ เว้ยเนี่ยหลุดเนี่ยหลุด
ระวัง ระวัง
ผมเนี่ยหลุด
ระวังเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยสวย
ล่วง เนี่ยหลุดเนี่ยหลุดพี่โจ้ผมเนี่ยหลุด
เฮ้ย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 เด็ดหลุดได้ไงอ่ะเด็ดหลุดได้ไงอ่ะมาดีเอาซุปดีเฮ้ย
ผมเนี่ยหลุด เอ้า เอาค้างค้างค้าง
เอา โอ้โหเดี๋ยวนะ
ค้างเอ้ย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 ่
ไม
เอ้ยมีวงชุบมีวงชุบด้วยผมชุบด้วยผมชุบพี่โจ้ครับมี
อ๋อโอเคโอเคโอ้ โล่งใจหมดแล้ว ไอ้นั่นโอ้โหแม่ง GM นะครับควรปรับแล้วนะครับไม่ใช่เอาแต่ของเข้ามาอะไรวะเนี่ย
ถูกต้องครับเห็นไหมเนี่ยผมเกมค้างครับ
ยิงซอดไอวอแถมอีกอย่างทำให้เน็ตฝ่ายตรงข้ามเอ้ยฝ่ายเราหลุดนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ GM วันๆเอาแต่ของเข้ามาพัฒนาระบบบ้างก็ดีนะครับ
ไม่มีใครมาพี่โจ้เดี๋ยวผมให้ดอกไม้ด้วยครับนี่
เอ๊ะโอ้โหนี่นะครับใครอยากจ้างแป๋มวัดดวงก็จ้างได้นะครับคุ้มค่าจ้างแน่นอน <laughs> ชึบโอ้ได้เวลาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับไม่มีวันตายเมื่อกี้แค่อ่อนให้เฉยๆนะครับเมื่อกี้ที่พี่โดนนะครับก็แน่นอนว่าไอ้วอนี่ดีน้ำมันประกบไม่สนิทนะครับก็เลยโดนนะครับ <laughs> แซวไปนี้หวังว่าน้องๆจะไม่ด่าพี่นะครับก็มันจริงอะเนาะ ของเข้าตั้งเยอะไม่พัฒนาเกมสักทีอันนี้ก็ไม่ได้นะครับใช่ป่ะน้องๆเอ้ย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 กูเพิ่งพูดเองแม่งยิงกูเกือบตายเอ้ามีคนหลุด1 อัตรานะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ก็ ผมไม่ตายน่าจะไม่ตายง่ายๆหรอก พี่เชี่ยมีคน ตายหนึ่งแตกมีอีก เฮ้ยเชี่ย เอ้ยตายสองโอ้ยหมดตี้ ว้าตึงเกินไปมุ้ยเนี่ยเฮ้ยเน็ตหลุดอีกแล้วหรอเนี่ยโอ้โหคนเราเน็ตหลุดประจำบอกแล้วอย่าใช้เน็ตไม่ดีครับ
มาโป้งล่วงฝันดีครับน้อง
โอ้โห มาแล้วก็ล่วงเลยหรอเกินไปมุ้ย ตึงมากใช่ไหมเนี่ยตึงน่าจะตึงโอ้โหธรรมดาเนาะเฮ้ยสวย
ธรรมดา เดี๋ยวพาที่หนึ่งเลยกินเนี่ย
โอ้ ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยถ้าพาพี่ที่หนึ่งเนี่ย
ได้เลยครับเดินเกมเลยครับนำพี่โจโจ้อยากเดินตรงไหนนำเลยครับผมพาไปได้หมด
เป็น เราเข้ามาเข้ากลางๆเลยแล้วกันเราเข้าวงเลย
เรามีฮอตอัพปืนหมดเหรอ
M4 มันมีอัพปืนเวล3ไงนั่นไม่ได้เล่นนานนี่คือแบบเกมมันอัปเดตมาใหม่ไงมันมีแบบว่าพวก M4 พวก MP5 ก็สามารถอัพได้
อ๋อพอดีผมมาจากฟรีไฟสมัยเก่าอะครับผม
อ๋อย้อนยุคใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งแบบนี้โคตรเจ๋งดีแล้วที่มาเล่นตอนนี้เราจะได้รู้การเคลื่อนไหวของ Free Fire ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็หายแล้วก็เงียบ <laughs> อุ้ย
พี่หมดโควิดบุกโลกฟรีไฟเฮ้ยข้างหน้าเราพี่โจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ
ไม่แตก
เฮ้ย เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดเราเอาหมดเราเอาหมดงานนี้เราเอาหมด
แตก
เราเอาหมดงานนี้เราเอาหมด
ดันเลยครับพี่โจดันเลยครับดันเลยครับดันเลยครับ
ได้เลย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 หุยไม่โดนหัว โอ้โห
แตก
แตกหนึ่ง เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมด
แตก
เก็บให้หมดจังหวะนี้อย่าให้เหลือ
เรา มาแข่งคิวกันไหมเราไปแข่งคิวกันไหม
ได้เลยได้เลยได้เลย เจอเอ้าโดนลัดซะงั้นครับน้องๆ
แตก
อยู่ไหนวะ
แตก
อยู่ไหนอีกวะ อยู่ไหนวะอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
มา
วู้ วู้กลายเป็นแข่งคิวซะแล้ว
แข่งกันมาแข่งกัน
มาเร็วเฮ้ยเย้ยเดี๋ยวเปล่า
เอ้ยยังไม่โดนแตก
โอ้โห ว่าแล้วทำไมไม่ยิงตั้งนาน
อะไรอะเกมแหลก
โอ้โห
เกมแหลกยังไม่โดนเลยพี่
ใช่เหรอใช่เหรอเกมแหลกเกมแหลกก็แหลก
จริงๆอันนี้จริงเลยครับผม
เกมดีมีคุณภาพไงมันต้องอย่างนี้แล้ว
ดันเลยครับดันเลยครับดันเลยครับ
เฮ้ยคน มันตั้งไอวอลแล้วมันตั้งไอวอลแล้ว
ดันครับดันครับดันครับ
เอ้ยไม่ตายครับไม่ตายครับดันมาเลยครับดันมาเลยครับ มันไม่ตาย
ไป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 เล่นเกมแหลกจังอ่ะ
ยาฮูยาฮู ยาฮู
หิวจัดแล้วโจโจ้หิวจัด
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอ้ยเจย
เราแปมไม่ลงหน่อยนะครับ
เรียบร้อยตายครับ
หมดยังหมดยังหมดยัง
easy หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอันนี้ไอ้นี่มันมาคนเดียวมันโชว์ตึงมันโชว์ตึงมันบอกว่ามันเนี้ย
ได้สวย
เช็ด
ใครโชว์ตึงก็ต้องเจอตี้เราตบไปมันธรรมดาพี่โจ้
เอ ยธรรมดามากับตี้มหาเทพเนาะ <laughs> ตี้จุลเทพรู้จักอ่ะเป้าเดี๋ยวไปอัพปืนนะครับให้เวล3เราจะได้ยิงรัวๆมาแล้วทำไมปืนมันยิงช้าๆก็เพราะว่า skin ปืนหมดอายุครับ <laughs> เน้นเศร้าครับไม่เน้นถาวร
สองคนนอกตี้ไว้เหลือแค่สองคนสองปะทะสองเราที่หนึ่งแน่นอน
เฮ้ย2 ปะทะ2เย็ดเค เอาเรื่องจัดคิดถึงแบบว่าสมัยเราเล่นแรงด้วยกันแบบว่าแรงแกนอะไรประมาณเนี้ยคิดถึงว่าท็อปเซิร์ฟ
อืมใช่ครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่น Free Fire เลยเดี๋ยวนะ
ใช่ ไม่มีเวลาดันเลยนะครับน้องๆน้องๆก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยเอ้ย
แตก
โอ้โหกำลังจะลาด เวลาบุรุษนัดสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายมาดิใครจะเจอใครจะเจอ
สุดท้ายเว้ยมาดิ
วู้ฮู้ตีมันตีมันเหลืออีกตัวหนึ่ง เอ้ยเจอละ
เอ้ย
โอ้ย เอาไปตั้งไอวอลซะกัน ใครจะได้ฆ่า
ไป ไปไป
เฮ้ยจะตายโอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะไม่ได้ฆ่า
ว้า
โอ้เสียดาย
แหลกจัดอะเจอฝีมือแบบก็ต้องไปดิ้
โอ นิดเดียวอ่ะน้องๆนิดเดียวเองน้องๆคิดว่าคุ้มเปล่าค่าจ้าง 1,000 เนี่ยอุ้ยแรงบวกคุ้มอุ้ยคิวเราเกือบสูสีกันนะเนี่ยเหลือแค่ตัวท้ายเป็นตัวที่วัดดวงกันนะครับก็สูสีกันอยู่คิวน่ะ
บวกแรงชิวๆอะครับผม
เอ้ยคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ
โว้ ผมที่หนึ่งผมที่หนึ่ง
มันก็ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวพี่ก็จะโอนสตางค์ให้ก่อนนะกันนะครับเราเล่นเสร็จก็เป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับคนดูอ่ะเดี๋ยวพี่โอนตังไปแป๊บนึงเข้ายัง
รอรับตังค์อยู่รอรับตังค์อยู่เฮ
เดี๋ยว้
ย โอนมา10,000เลยเหรอ
เฮ้ยธรรมดาอยู่แล้วแบบว่าจะจ้างยาวๆไงงานเนี้ย
10,000โอ้
ธรรมดาธรรมดาครับ
เงินหมื่นผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอ้ย ธรรมดาเราเป็นสุลต่านแล้ว เราเป็นสุลต่านนี่หว่าโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็โอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกัน EP หน้านะครับ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules.